ขออ่านหน่อยนะฮะ
เอาครับ
แถลงการภาคประชาชนจังหวัดฉะเชิงเทราต่อแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำฉบับที่ 1 ถึงนายกรัฐมนตรี คณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อวางระบบการบริหารจัดการน้ำกยน.คณะกรรมการนโยบายน้ำและอุทกภัยแห่งชาติกนอช.คณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยกบอ.ภายใต้กระบวนการของรัฐในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ต่อแผนแม่บทการบริหารจัดการน้ำจัดการทรัพยากรน้ำ พบว่ามีการกระทำส่อเจตนาละเมิดสิทธิชุมชนตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ และขอละเมิดคำสั่งศาลปกครอง และละเมิดต่อคำสั่งศาลปกครองที่มิได้เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในระดับต่างๆ และสุ่มเสี่ยง ให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาลต่องบประมาณของประเทศในการบริหารจัดการน้ำอย่างไม่ถูกต้อง ดังนั้นเครือข่ายภาคประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา ดังรายชื่อแนบประกอบจึงขอประกาศเจตนา ให้รัฐปฏิบัติและดำเนินการดังนี้ ข้อ 1 รัฐต้องยุติโครงการทั้ง 10 โมดูล เพราะยังไม่ได้ทำการศึกษาให้ชัดเจนขณะนี้ยังเป็นเพียงแนวคิดเท่านั้นไม่มีข้อมูลประกอบให้ประชาชนรับรู้และตัดสินใจอย่างเพียงพอ อาจเป็นเหตุนำไปสู่ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนสับสน และสร้างความขัดแย้งให้กับประชาชนในระดับพื้นที่อย่างกว้างขวางและรุนแรง ข้อ 2 ให้จัดกระบวนการจัดทำแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำใหม่ทั้งหมด โดยเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการนำเสนอความคิดเห็นทางเลือกข้อเสนอในการบริหารจัดการน้ำอย่างทั่วถึงภายใต้ระยะเวลาที่เหมาะสมเพื่อนำไปประมวลเป็นแผนแม่บทที่มีความสมบูรณ์และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางก่อนแล้วจึงนำไปจัดทำแผนงานในเชิงโครงการอย่างมีส่วนร่วมต่อไป ลงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 ครับขอฝากส่งถึงนายกรัฐมนตรีครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>